สวัสดีครับผมสกายนะครับ <laughs> เมื่อคราวก่อนนี่ผมวาดไปนะครับไอ้เจ้าตาแดงนี่มันค่อนข้างจะทรงพลังครับ แล้วก้านกล้วยของผมจะไปสู้มันได้ยังไงครับโอ้โหผมนี่ถึงขนาดยอมไม่ได้นะครับ <laughs> มันก็ต้องมีก้านกล้วยเวอร์ชั่นนี้นะครับ นั่นก็คือก้านกล้วยเวอร์ชั่นร่างทีวีนะครับใส่กรอบเป็นทีวีครับมาถึงผมก็ต้องร่างสี่เหลี่ยมเป็นรูปทีวีก่อนเลยนะครับ แบบนี้เลย นี่เป็นรูปสี่เหลี่ยมสองชั้นแบบนี้นะครับ เราก็จะได้ลักษณะคล้ายๆทีวีแล้วนะครับ จากนั้นนี่ผมก็จะ มีเสาอากาศนะครับนี่ด้านข้างจัดไปเลยครับ <laughs> เพื่อนๆมาจะเห็นแล้วจะรู้สึกว่าจะช็อกนะครับจริงๆไม่ต้องช็อกนะมันเป็นเรื่องปกตินะ <laughs> เพราะว่าเจ้าร่างนี้คือร่างของทีวีแมนนะครับ นี่แล้วก็เป็นเวอร์ชั่นของ สามจุดศูนย์ ไปเลยนะครับแบบมีหลายจอนะครับนี่จัดไปเลยครับนี่จอด้านข้าง มันสามารถยิงแสงที่ตาได้นะครับเพื่อนๆลองจินตนาการตามนะครับลองคิดดูครับ อ่าตอนนี้ก้านกล้วยของผมเนี่ยมันเป็นเวอร์ชั่นที่แบบสามารถกลายร่างได้นะครับ <laughs> อันนี้ก็เปรียบเสมือนเป็นหน้ากากนะครับอ่ามีเส้นตรงเส้น balance นะครับนี่ผมเป็นเส้นตรงกลางนะครับมันจะได้ผมกะได้นะว่าไอ้ตรงกลางของไอ้ตัวมันเนี่ยมันตรงไหนนะครับนี่เราเราต้องมีเส้นแบ่งกลางนะครับแล้วนี่คือเสาอากาศเติมไปครับเป็นท่อระบายความร้อนนะครับ เป็นซิงค์ระบายความร้อนนี่แบบนี้เลย ไอ้เพราะว่าพลังงานเวลามันยิงแสงออกมาเนี่ยมันค่อนข้างจะคล้ายๆกับแรงแสงอ่าสเปเชียมของไอ้อุลตร้าแมนนะครับเนี่ยมันร้ายกาจมาก อ่าแล้วตรงนี้ก็จะเป็นงวงนะครับอ่าคนเพราะคนที่ใส่ไม่ใช่ไอ้ตัวที่ใส่นี่ไม่ใช่อะไรนะครับนี่คือก้านกล้วยนะครับ <laughs> นี่ อันนี้คือจมูกมันนะครับอ่าตรงงวงแล้วมีจมูกมัน สุดเจ๋งนี่ เดี๋ยวเพื่อนๆเห็นตัวเต็มมาแล้วจะตกใจนะเพราะว่าผมวาดได้ค่อนข้างจะทรงพลังนะบอกไว้เลยครับ นี่ตัวนี้หาดูที่ไหนไม่ได้นะมันต้องช่องสกายเท่านั้นนะ <laughs> แล้วนี่คืองาครับงาของก้านกล้วยก็จะบิดงอแบบนี้ครับ อ่านี่ พร้อมกับพร้อมจะชนแล้วนะจริงๆตัวนี้นี่ไม่จำเป็นจะต้องไปชนชนช้างชนงาอะไรเลยนะเพราะว่ามันแค่ยิงลำแสงจากตรงหน้ากากตรงหัวมันก็เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ <laughs> โคตรเท่ครับ อ่าเดี๋ยวผมจะวาดตรงนี้ก่อนครับ ตรงนี้คือหูมันครับอ่านี่คือหูหูช้างนะครับ โค้งๆไปครับแบบนี้เลยอ่า นี่ ตอนนี้ก้านกล้วยต้องจับมือกับอ่า อ่าทีวีแมนนะครับ <laughs> เพื่อที่จะการทำการสู้กับอ่าเจ้าตาแดงนะครับตาแดงมันมันมีไอ้สกิบิดี้ไอ้หัวส้วมมันมาขี่แล้วนะครับ อ่านี่เราก็ล่างโค้งก่อนเลยนะครับนี่วาดท่ามันกำลังจะสู้ศึกแล้วนะครับ นี่นี่ชื่อนี่คือก้นมันนะครับแล้วก็ขาหลังอ่านี่ ประมาณนี้ครับ เออหือ ส่วนอีกขาข้างหนึ่งถูกบังนะครับก็เลยไม่อยากวาดนะขี้เกียจวาด <laughs> ประมาณนี้แหละ เติมความสมบูรณ์มันหน่อยอือหือใช้ได้ครับตอนนี้เรามีโครงครับ จากนั้นเราก็มาเติมครับช่วงขาก็จะติดทีวีไปเลยนะครับไม่ต้องกลัวเปลืองนะครับอ่า ไม่ต้องกลัวเปลืองไฟหรือ อ่าหรือเปลืองอะไรสักอย่างนะเพราะว่าตอนนี้พลังงานมันจัดเต็มครับนี่จัดไปเลยครับ นี่ขีดไปครับสี่เหลี่ยมอ่านี่ สวบ บอกเลยครับเวลาฉายแสงทีนี่โดนทั้งตัวครับ <laughs> นี่ นี่แล้วก็เติมขาหน่อยฮะ ก้านกล้วยเวอร์ชันนี้นี่ไม่จำเป็นต้องใส่เกือกช้างนะครับอ่า เพราะว่า จริงๆมันเป็น อ่าก้านกล้วยเวอร์ชันทีวีนี่เป็นเป็นช้างที่ติดอาวุธพิสัยไกลนะครับอ่าไม่จำเป็นต้องชนช้างแบบประชิดประชิดนะครับเนี่ยแค่ยิงแสงทุกคนทุกตัวก็ตาลายไปหมดแล้วตาผ้ามัวนะครับอ่าถ้าไม่ได้ใส่แว่นนะ <laughs> ถ้าไม่ได้ใส่แว่นกรองแสงนะครับก็ไม่สามารถที่จะสู้ตัวนี้ได้เลยนะ นี่นี่ผมก็เติม funnel เลยนะเป็นทีวีเหมือนกันครับ อ่านี่ เดี๋ยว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 เติมให้เป็นจอรุ่นเก่านะจอโค้งนูนดีกว่า เดี๋ยวผมติดจอแบนเดี๋ยวเพื่อนๆหาว่าวาดง่ายนะเป็นแค่สี่เหลี่ยมนะครับนี่ผมเติมรูปทรงให้เลยเป็นทีวีรุ่นเก่า แบบนี้นะครับอ่าเนี่ยเป็นจะเป็นกล่องเลยครับมีตรงนี้ลำโพง อ่ามีเสาอากาศ <laughs> ให้มันให้อารมณ์เฟี้ยวหน่อย อ่าเดี๋ยวจอแบนเดี๋ยวเพื่อนๆหาว่าผมวาดง่ายอีกนะ <laughs> อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว funnel ตรงนี้นี่ผมจะให้เป็นทีวีรุ่นเก่านะครับอ่ามันจะดูสวยหน่อยนะครับดูมีความหลากหลาย นี่ตอนแรกก็วาดเป็นสี่เหลี่ยมธรรมดานะเพื่อนๆพยายามวาดสี่เหลี่ยมให้มันตรงๆหน่อยนะครับเออที่ผมเห็นอยู่นี่คือผมมันมันไม่ค่อยจะตรงนะครับเออขนาดมันก็ไม่ค่อยขนานกันด้วยนะ <laughs> แต่เวลาตัดเส้นผมก็พยายามจะตัดเส้นให้มันตรงที่สุดนะครับอันนี้คือร่างคร่าวๆไปนะมันเป็นการสเก็ตนะครับ เนี่ยประมาณนี้ครับนี่ เห็นไหมครับ อ่าไหนๆมีสองข้างแล้วก็เพิ่มอีกสองข้างแล้วสองเครื่องจัดไปครับ อ่า เส้นเพื่อนๆก็เวลาร่างก็ร่างให้มันติดๆกันหน่อยนะครับอืมอย่าร่างแบบผมนะ <laughs> นี่ ประมาณนี้นะครับอ่าเนี่ย พยายามร่างให้สวยๆหน่อย ผมขี้เกียจจะไปร่างให้มันติดๆกันนะเพราะว่าเวลาผมตัดเส้นเดี๋ยวผมก็ต้องไปลบมันอยู่ดีนะอืมฉะนั้นมันก็เปลืองยางลบด้วยนะผมก็ขีดๆไปให้ดูเพื่อนๆดูนะครับให้เพื่อนๆร่างตามได้ก็พอนะครับ แบบนี้เลยนะครับอ่าแต่เพื่อนๆจะวาดตามได้หรือเปล่านะเพราะว่าตัวนี้นี่มัน มันไปรวมกับทีวีแมนแล้วมันค่อนข้างจะทรงพลังนะครับ บอกเลยนะคนที่วาดได้จะต้องเป็นคนที่มีมีมีพลังเท่านั้นนะอืมถ้าไม่มีพลังนี่คงวาดตามยากนะเพราะว่ามันมันค่อนข้างจะทรงพลังนะ อ่าการวาดสวยไม่ได้อยู่ที่ฝีมืออะไรสักไหร่นะอยู่ที่ว่ามึงมีพลังหรือเปล่า <laughs> เอาละครับนี่ต่อไปนี้ก็จะเป็นคนที่มันขี่ช้างนะครับสำคัญมากเลยนะครับอ่าแต่เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวผมจะขอล่างตรงนี้ก่อนเดี๋ยวผมลืมเพราะว่าเอกลักษณ์ของทีวีแมนมันต้องมีอ่าเงาอย่างเงี้ยครับไอ้ ผมจะให้มันเป็นแบบคล้ายๆเหมือนกับอ่า นกยูงเลยนะครับเนี่ยเป็นลำแพนเป็นปีกเลยครับ <laughs> โคตรเท่ คิดดูนะเวลามันชาร์จไฟแล้วตรงนี้มันเปล่งแสงด้วยนะอือหือไม่อยากจะพูด โอ้โหดูครับมัน พญาช้างหรือเปล่าวะ <laughs> เอาละครับสำคัญครับนี่นี่คือคนขี่ช้างนะครับ ก้านกล้วยเวลามีตัวไหนมานั่งนะครับมันจะแปลงสภาพนะครับตอนนี้คือทีวีแมนมันนั่งตรงนี้นะครับ มาคุมบันเถียงครับ นั่งก้านกล้วยทีงานก้านกล้วยเลยแปลงร่างเป็น ก้านกล้วยทีวีนะครับทีวีก้านกล้วยเออแล้วแต่จะเรียกเลยนะ <laughs> นี่ แล้วก็อันนี้เราได้หัวละต่อไปก็เป็นตัวนะครับไม่ได้วาดนานละทีวีแมนนี่มันจะใส่สูทนะครับ ใส่สูทเลยนี่ ไม่ใช่ขี่ช้างมาขายทีวีนะครับ <laughs> เดี๋ยวดูไปแล้วเหมือนกับเอ่อเอ่อทีวีแมนมา มายืนมาเป็นเซลแมนขายทีวีซะงั้นน่ะ ไม่ใช่ครับอันนี้มันสงครามนี้ผมเติมเลยครับใบหน้าที่ดูดูดุดันนะครับ นี่นี่ครับมันมาเพื่อรบนะใบหน้าแบบนี้ อ่าสวยงามครับนี่ขึ้นขี่ช้างได้แบบโอ้โห อลังการงานสร้าง ต่อไปเราก็มาวาดที่ดุร้ายของสัตว์ป่าครับอ่า นี่ เนี่ยหน้าตานี้เป็นหน้าตาเอกลักษณ์ของสัตว์ป่าที่ดุร้ายนะครับหน้ามันจะเป็นอย่างนี้เลยครับ โอ้โหดุดันมาก อ่า นี่ครับเติมให้ครบเลยนะครับ ผมว่ามันเป็นหลายจอนะครับนี่มันมีหลายตาเลยครับ โอ้โห เนี่ยร่างนี้นี่ก้านกล้วยรับรองไม่แพ้เจ้าตาแดงแน่นะเพราะว่าตัวนี้มีหลายตาเลยนะครับ สุดยอดเฮ้ยมันก็เท่นะเนี่ยร่างนี้เนี่ยโอ้โหอลังการโคตร
ผสานพลังสุดแข็งแกร่งด้วย pink ระบายก่อนเลย เพิ่มพลังทีวีด้วยแสงม่วง purple งานนี้มีเดือดเสริมขี้ฟันให้เหลืองอ๋อยด้วย blush อ่อนๆก่อนละเลงเชื้อรา moss green ปาดให้สนุกมือ จนสีไม้หัวบานเบอขยี้สีไม้ให้เนียน จนสภาพบูบี้ยุยี่ด้วย silver grey ระบายเฉดเงาให้เข้มเท่ ใช้ cobalt blue แหวกสีลงไป ฝน Cerulean Blue ถูให้ทั่วตัวแบบยับยับไม่ต้องกลัวเละ เพราะว่ามันเลอะอยู่แล้ว แต่งเฉดสีดำนิดหน่อยหอมปากหอมคอก็พอ เดี๋ยวหมดขึ้นมาจะไม่มีสีดำให้ใช้ พ่อคุณทูนหัว เรียบง่ายแต่ดุดันเวอร์
ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวยาวเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวยาวเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว